ไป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 โอ้ยไอ้อาร์ตมึงรู้ใช่ไหมแต่มึงก็ยังโอ้โหแล้วมึงก็ขโมยของกูด้วยกูเหลือเชื่อ เอ้า ไอ้อาร์ตอะไรของ เยี่ยมจริง นี่สมน้ำหน้า <laughs> เยี่ยมเลย สวรรค์ลงโทษไงล่ะ ยายโดนระฆังสันอ้าวใครแม่งโดนสตันด้วยกันปะเนี่ย ไอ้ชะกองอ่ะกูเกลียดมึงกองชกไอ้เหี้ยไอ้ช่วยแบบด้วยแบบด้วยกองชกรังแกฆ่ามันฆ่ามันเออสวยโอ้ดีมากทุกคนดีมากดีมากดีมาก ไอ้กองชกคือเลวมากเออเจอสเต็ป เฮ้ยแมวแมวอยู่นี่แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่ ฮะถึงเวลาเพียวด้าต้องลาก่อนละเออจริง <laughs> เรานี่มันไม่ธรรมดาจริงๆเลยให้ตายสิไปแล้วไปแล้ว ไอ้อาร์ตโอ้โหโอ้โหกับดักอะไรกันนี่ เอาดิเอาดิเอาดิมาเลยเอาดิมาเลยเอาจะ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  เอาจะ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  ดนตรีดนตรีแบบมีลูกเลื่อน ลูกเอื้อน อ้าวกูเจ็บกูเจ็บไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่ไงนี่ไงวายเฮ้ยอย่าไปแกล้งพี่เอาหน้าดิเออนิสัยไม่ดีเลยพวกเราเนี่ยไปไปไป โอ้จบการนอนนี่อ๋อนี่มันลบหลู่ความศักดิ์สิทธิ์ของฟโนดี้ได้ไง จริง ไปแล้วผมไปซ้ายละผมหนีไปซ้ายละไปละเจอกันเฮ้ยไม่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 อ้า คุมา เยอะแล้วไม่มีใครไปช่วยคุมาเลยเหรอ
A mouse has been rescued.
เฮ้ยไอ้แมวโดนอะไรอ่ะอ่าแมวโดนอะไรอ่ะ มีอะไรจะสั่งเสียไหมเทพเชวัตฮัจยา อ้า อ้าอ้าอย่าอย่าอย่า งงอะดิงงอะดิเฟรมไม่กลับร่างสักที ช่วยด้วยเอ้ยแน่จริงตามมาจับเลยเอ้ย เอ้ยทำไมมันไม่สไลด์เออสไลด์เออไม่นะ โอ้ยโอ้ยังแม่นอ่ะ เต็มละโอ้ my god ช่วยเฟรมด้วยโอ้ my god สวย <laughs> สวย สวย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  บ้าอยู่ทีมไทยโอ้ เฟรมมาช่วยแล้วเว้ยเฟรมมาช่วยแล้วเฟรมมาช่วยแล้วเฟรมมาช่วยแล้วเอาว่ะเอาว่ะชนหน้าแมวเต็มเมื่อกี้อะแมวหายตัวฮาร์ดแมวหายตัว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  เอ้ยสวย <laughs> เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
Thanks.
ทำไมเราต้องมาต่อทำไม ทำไมเราต้องมาต่อคิวคนที่เข้าท่อด้วยเนี่ย เฟรมเองเฟรมเองเฟรมเองดูดูโปรดูโปรเขาเล่นนะ ฮัจจ้า <laughs> เยี่ยมเลยเฮ้ยสุดยอดอาร์ตโอ้ประทับใจโอ้พี่ประทับใจแต่ขออาร์ตมากๆ <laughs> พี่ใหญ่พี่ใหญ่เบิร์ดพี่พี่ใหญ่อาร์ตพอกัน <laughs> รอมา จะมาก็มา <laughs> เอ้าเอ้าไอ้ทำไมว้าไปหาตัวอื่นเจ๊โอ้โห โอ้ยเราก็อุตส่าห์รอลุ้นตั้งนานเยี่ยมเลย นี่ไง สวย เออเยี่ยมมากเบิร์ดโอ้โหเต็มตูดเลยงั้นต่อยตูดหักเลย เดี๋ยวมาเยี่ยมเลย ไอ้ยังไม่โดนเฉยโอ้ my god ไปเลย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  เยี่ยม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  เออสวยเฉยเลยอ่ะมันกลายเป็น skill ที่ดีมากมาก
谢谢你。
<laughs> สวย สวย
队友被推入奶酪。
谢谢你。
ไอ้ซ่อมมันเดียวคือเอาอยู่เลยจริง นี่ไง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  combo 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 เออสวย โอเคโอเคตัดท่อก่อนเผื่อแมวโอ้แมวมีว่ะ อุ้ยงานหยาบแล้วคนงานหยาบแล้วงานหยาบแล้ว สนุกดีบินทั้งวันไม่ทำอะไรเลย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวไม่เอาความจริงมาพูด เอ้ยสวยเฉยโอ้ไม่เกิดโอ้ไม่เกิด โหแล้วหอกหอกแม่งบั๊กด้วย เฮ้ยป้าบ <laughs> สวย โอ้ไม่เกินไปจริงว่ะทุกคนเอ้ยของดีของดีเอาไม่ต้องละไม่ทันละ เดี๋ยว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 ดูธงเดี๋ยวดูธงเดี๋ยวดูธงช่วยเวลสองนะดูธงช่วยเวลสอง
队友被抓住，
ถ้าถ้าถ้าได้ดูนะ โอเค ดูธงช่วยเวลสองนะ
队友被绑上火箭，
ธงช่วยเวลสองปั๊บแค่ผ่านเนี่ยฮะฮะ
队友被救下。
เนี่ยแค่เดินแค่แตะแค่แตะปั๊บได้เลยอันนี้คือธงเวลสามเราจะได้ธงแบบอัปเกรดทันทีเลยตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยโคตรดีคุ้มนะอันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่คนคิดคือบางอย่างอย่างเสี่ยวหลงอาจจะชอบเอาธงมาเสกเกาะแบบนี้ เพราะว่ามันทำให้เรามีโอกาสเล่นมากกว่าไงเออประมาณนั้น
房间都被你们弄乱了。
แต่มันก็แล้วแต่แล้วแต่วิธีเล่นครับมันเล่นได้หมดมันเล่นได้หมดไม่มีถูกไม่มีผิดนะ เฮ้ยสวยสวยสวยเยี่ยมเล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 ยฮู้
还是我亲自来收拾你们。
สวย เฮ้ยสวยอาร์ตสวยเอานี่เอานี่เออไปเลยเออไปเลยอาร์ตไปเลยโอ้สุดยอดเลยโอ้อยู่ที่กำแพงกำแพงแปลกๆ เออเออ double double พี่ใหญ่ สวย ไอ้อาร์ตยาหายตัวมันจะหมดตอนไหนวะ อ๋อแม่งยาแปลงร่างสองขวด โอเค ไอ้แมวตัวนี้มันยังไงวะเนี่ย ว้าวสุดยอดโคตรเจ๋งอันเนี้ยโคตรเจ๋งอย่าให้เจอแมวบอกเลย เฮ้ย ทำไมทำไม yellow card เอ้ยโอ้กูเหลือเชื่อ
<laughs> Yeah, boy.
อ้า วกูเหลือเชื่อคูณสอง ไม่น็อกเว้ย ฟึบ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  ได้เหรอวะไอ้ได้ด้วยเหรอวะเนี่ยแบบนี้เนี่ย โอ้ยกูเกลียดกล่องช็อกโอ้ ไอ้เหี้ยโคตรเลวเลย เฮ้ย ปังฮ่า เออสวยเอาไอ้อาร์ตตาย ลงมาลงมาลงมาเลยพี่ปั๊มให้ สมหน้าแล้วไอ้อาร์ตเอ้ยเราช่วยที่จรวดทีเดียว อ้าวมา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 เออไปไปไป โอ้ยกับดักเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Bye, have a great time.
มันเห็นอะไรผ่านไปเมื่อกี้แม่งขอบคุณครับ แหมพี่สาวที่น่ารักของผม บูการ์ดแบบ pro player นะโดนแน่นอนนะ เรียนมาจากคุณคิด เป็นไงเป็นไง โอ้ my god โอ้ my god อ้าวเหี้ยแต่ล่อมันไม่บอดด้วย เหลือเชื่อ เฮ้ย เฮ้ยเออเอาว่ะอาร์ตเอาเรื่องว่ะเอออาร์ตเอาเรื่องว่ะทุกคนว้าว ชิบหายละ เอ้าแมวน้อง อ้าเดี๋ยวนะ ทำไม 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 ทำไมพี่ทำไม คิดถึงคิดถึงออนนี่เลย เพราะปกติออนนี่จะจุ๊บให้เพราะแล้วแล้วพี่โยด้าจะเล่นเล่นสบายถ้าเกิดออนนี่อยู่ อ่ะหลบหลบหลบดิหลบดิหลบดิอ้า โอ้เยี่ยมมากอาร์ตโอสมแล้วที่เป็น combo พี่น้องนะโอ้โหเหลือเชื่อ แอมยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย โอเคโอเคมันลำไม่ขึ้น เฮ้ยเออของคุณเลเต้ยังไงล่ะสวยโอ้ my god ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ